สวัสดีครับพี่น้องพวกก็ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเต้ยล่านะครับ พี่น้อง ก็สิได้เอามาลัยไปให้น้องสาวหลานะครับ เทิงหน้าฮ้าน ก็ไปลักเฮ็ดมาลัยมาครับ
ขอบคุณเด้อ
<laughs> จ้า อันนี้น้องบอดดี้นะครับพี่น้อง กำลังสิขึ้นไปเต้ยล่า ขึ้นเพลงไหนนี่
เพลงต่อไป
นะครับ ก็ขอขอบคุณแม่ FC เชียงใหม่ด้วยนะครับ ที่จริงเพิ่นโอนมาให้ตั้งแต่ 2-3 มื้อที่แล้วนะครับ ก็ แล่นหา แลกตังค์นะครับได้มื้อนี้ก็เฮ็ด จำนวนเงินทั้งหมด 1,000 บาทนะครับ อันนี้เฮ็ดไปในแนวทางปีกนกได้นี่พี่น้อง แบบว่า มันก็บ่เชิงปีกนกดอกพี่น้อง แต่ว่าให้มันงามๆ ให้มันเป็นพวงแบบ ให้มันดูแบบใหม่ เพราะว่าแบบเก่าเฮ็ด ดุแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอ้อมไปทางหน้านะครับ เอาไปให้นาง
อาบน้ำยัง
อาบแล้วเรียบร้อย
โอ้ยอีบานไปอาบน้ำแน่
ไปอาบใส่อีก
แล้วอาบน้ำไป
ไปอาบแล้วอาบอีกอยู่ติ คืนหนึ่งสิอาบจักรอบนี่ครับว่าสัตว์ นะครับ วันนี้เลิกตี 4เด้อพี่น้อง อยู่อรัญญประเทศนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่แบบใหม่ แบบใหม่แบบสับนะครับ อยากได้อันแนวอันอีหยังนะเขาเอิ้นโมเดิร์นบ่ ประมาณนั้นนะครับ มาไล่อันแบบเก่าที่ว่าเฮ็ดเป็นกลมๆเฮ็ดเป็นย่อยๆลงมา มันซ้ำโพดนะครับ อึบไปบ่ได้ หมอกลงแล้วอากาศเริ่มเย็นนะครับ ปกติเวลานี่ก็คือหนีขึ้นรถนอนนะครับ กินยาเสร็จก็ขึ้นรถนอนนะครับมื้อนี้ อดตาหลับครับตานอนนะครับ ถ่ายฮอดเวลา มาเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้คือให้นางขึ้นฮ้านไปก่อนเด้อพี่น้องแล้วจั่งไปลอยเฮ็ดนะครับ นั่งเงียบอยู่ประมาณ15นาทีนะครับ เพราะว่าแบบนี้มันบ่ยากนะครับ บ่คือแบบกลมแบบกลมมันต้องมาจัดเรียงนะครับ เข้าทางใดน้อทีนี้น้อ เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ลานคือกว้างแท้
เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน ส่งท้ายม่วนๆ กันแล้วกันค่ะ ไปทางใต้หรือไปทางเหนือ เฮือล่องเรือแล่น อยู่ต่างแดนบ่รู้บ่ย้าน ไปได้สู่ทาง ใจแต่รัก พี่คนเดียว พาเที่ยวทางแต่แม่นตามลำบาก บ่มีใครยังใจบ่บัน เป็นที่เงาที่ตามนั้นฟังบ่ลาย ให้เป็นใจเป็นใจไม่คุ้นเครือ ที่ห้องใจของเมีย เจ้าแต่ใจเป็นเธอ รักหัวใจทำไม่ได้ใครเลย พี่จะใช้ทำอะไรก็เป็นเรื่อง จะให้น้องลืมทำไม่ได้เลยนะ เอาเงินทองขายของมาให้ แกงขันใหญ่เป็นตัวให้มา แลกกับชายที่หัวใจปรารถนา ฉันคงยอมรับไม่ได้ดังว่า ข้าวคลุกน้ำปลาที่พี่อาพอใจ จะไปทางใดก็แล้วแต่ อ้ายเป็นแห น้องสิขอเป็นปลา อ้ายเป็นข้าว น้องสิขอเป็นนา อ้ายเป็น
แบบใหม่แบบสับ เลิศ
เอาได้นี้ได้ไหม
บ่ได้ บ่ได้ ต้องให้เห็นชื่อด้วย ต้องให้เห็นชื่อ
ขอร้อง
บ่ เฮ็ดมาแล้ว บ่
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใช่ไหม
เออ ให้เห็นชื่อ อย่าหัวเฝ้าใส่หัว เอาข้างหน้าใส่ เออ ใส่ไปแล้ว เออ แบบนี้แหละ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ศิลปินลำน้อยกาฬสินธุ์
นะครับพี่น้อง ก็เอาให้นางไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จากคนหาเมืองน้ำพายริมฝั่งแม่โขง สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงไม่ลงสองฝั่งเสื่อนยา คนน้อยเหลือจงไม่เชื่อ นำคำ คนเมืองน้ำดำ จนอะไรไม่ปรารถนา ขออวยพรให้เจ้าสู่
ตอนนี้ใกล้สิแจ้งแล้วนะครับ เวลาตี 3เกือบตี 4คนก็ยังหลายเติบอยู่นะครับ นี่ล่ะพี่น้องความม่วนความซื่นของพี่น้องชาวสระแก้วนะครับ
ต่อไปนี้นะเหมือนน้ำฟ้าที่ขาดดวงดาวออกความโ
อันนี้เอิ้นว่าย่างอ้อมสังกะสีอีหลีเด้อนี่พี่น้อง ย่างออกฝั่งหนึ่งย่างเข้าฝั่งหนึ่ง <laughs> แล้วสิพาไปเบิ่ง ข้างๆเวทีนะครับเดี๋ยวไปปิดคลิปอยู่ทางนั้นเลย
อยู่เพียงประจำบัดนี้มาชอบช้ำบอกไปต้องฟังของส่วนยา เจ้าบทมันไหลอับหนาธรรมดาของไอ้ในเตือนสมองใจเพิ่นมาถึง ใจเลยแห่งพะวงบอกผู้ต้องมาสาวน้ำพันทั้งไม่ตายใจจนที่ใด มันแสนเสียใจ แท้ น้อง
ถึงแล้ว เมื่อยอีหลี <laughs> กว้างเติบนะครับ หัวใจมันโดนประหาร
พี่น้อง เปิด หน้าเวทีเห็นที่มันเกิดแล้วที่เกิดยิ้มแย่เฮ็ดให้ยิ้มสดใส ยิ่งยิ้มหลายเดี๋ยวว่านั่งเลิกกันทางอายเดี๋ยวก็ว่าเรื่องกันพี่ค่อยจบกันที่มันไม่จี มา สู่ ความรัก ที่ทำอยู่ไหนไอ้นั่นก็ เสียใจวันนี้ แต่ฉันมาเดี๋ยวว่าเป็นที่เราเวที เสียใจวัน จะได้คงวงพระเจ้าฟ้านี้เพื่อเขียนใจหน้าเวทีเพื่อ FC ที่นั่งตารอ มันตะวันซึ่งมันเศร้า มันตะวันซึ่งมันเศร้าจากเพียวสิไกลเอาดำดองเป็นมาโศกกันจะมาเช็ดน้อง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 สเวนหายไปทุกทีถูกจะทิ้งนี้ไปไม่ลาถึงนั้นน้ำตา ออกมา ขอสร้างความรางวัลน้ำใจกันแล้วกันครับ คนโสดหน้าตาดีส่งเสียงในเนี้ย โอ้ มาพี่อันอยู่ไหนให้อ้ายลำตาลอนทำไมสิเป็นเจอที่บัดนี้ น่าจะเช็ดมาในวงเวลาพี่น้องเวทีสิเตยมวนจะได้คงวนพระเจ้ามานี้เจอใจหน้าเวทีเพื่อ FC ที่นั่งตารอ มันตะวันซึ่งมันเศร้ามันตะวันซึ่งมันเศร้าจากเพียวจะได้เอาดำดำเป็นมาโศกอย่าว่าฉันน้อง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 ตะเวนหายไปทุกทีถูกจะทิ้งนี้ไปเวลาถึงนั้นน้ำตาออกมาเลย ออกมา Thank you.